สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการสุ่มตู้กาชานะครับ ผมก็อย่างที่เห็นไปเนาะโดนไป 10 multi นะครับ ได้ตัวละครระดับ 4 ดาวแท้มา 3 ใบนะครับผมก็ <laughs> ถือว่าดีกว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่ได้มาสุ่มกาชาหรือมารีวิวอะไรนะครับผมแต่ว่าจะมาเล่นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือกิจกรรมระบบ Spin-off นะครับรอบที่แล้วเนี่ยเป็นรอบของตัวละครน้องเนิร์ดมิเนโรนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบของตัวละคร Muniel นะครับผมและที่สำคัญเนี่ย เมื่อผู้เล่นนะครับทำการเล่นกิจกรรม Spin-off นะครับครบจำนวน 300 ครั้งเนี่ยก็จะได้รับตั๋วสุ่มกาชาฟรีอีก 10 ใบนะครับผมก็ ค่อยๆเก็บสะสมกันไปนะครับเดี๋ยวตู้ใหม่มาเนี่ยเราก็จะได้มีตั๋วกาชาไว้สุ่มกันอีกนะครับผม โอเคนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับกิจกรรมระบบ Spin-off รอบนี้นะครับเป็นของตัวละครน้อง Muniel นะครับผมก็มีให้เราเล่นอยู่ด้วยกันทั้งหมด 17 stage นะครับไม่แน่ใจว่าของรางวัลรอบนี้เป็นอะไรนะครับว้าวเป็นตั๋วกาชานะครับผม อย่างนี้ก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับรอบที่แล้วก็แจกเป็นตั๋วกาชาเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเซตทีมลงกันสักหน่อยนะครับตอนนี้ทีมของผมก็ยังเป็น 5 ดาวเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ทำการอัปเกรด 6 ดาวเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังฟาร์มวัตถุดิบไว้อยู่นะครับผม เก็บเลเวลการ์ดจนมีเงินอยู่ 30 กว่า M แล้วนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะเอาไปอัพ skill ตัวละครไหนดีนะครับผมก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนละกันนะครับ ผมยังคิดอยู่เลยอ่ะผมจะเอาตัวละครไหนขึ้นเป็นระดับ 6 ดาวก่อนดีนะครับ มีลานิคัตก็น่าสนใจนะครับผมอย่างตัวละครน้องใหม่ลิลี่ก็น่าสนใจนะครับตัวแท้งอาเกต้าก็น่าสนใจครับผมก็เลยแบบยังลังเลอยู่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่าน stage แรกไปแล้วนะครับของรางวัลที่ได้รอบนี้ก็ยังเป็นเหรียญทองเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับกิจกรรมของน้องเนิร์ดมินิโลในรอบที่แล้วเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะได้ทองแล้วก็จะได้ฟาร์มไว้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับผม โอเคต่อไปเป็น stage ที่ 2 นะครับช่วงประมาณ 10 stage แรกอะผมว่ามันยังง่ายๆอยู่นะครับสัก stage ที่ 13-14 เนี่ยจะเริ่มตึงมือแล้วนะครับผม ก็ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมได้ตั๋วสุ่มกาชาฟรีมาสัก 10 ใบเนี่ย และถ้าผมรวบรวมได้สัก 50 ใบเนี่ย ไม่แน่นะ ผมอาจจะเอาไปสุ่มตู้กาชาน้องลิลี่อีกสัก 5 มันติก็ได้นะครับผม ให้มันรู้ไปนะครับว่ามันจะไม่มีตัวหน้าตู้ออกเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม โอ้ มีการดาวน์โหลด Data เพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้มาเคลียร์กิจกรรมอะไรเลยนะครับ มัวแต่ไปเล่นเกม Giga Dragon War นะครับผม สำหรับเกมนี้ก็ส่วนมากจะปล่อย auto ไปฟาร์มเก็บการ์ดเก็บตัวละครอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ 61 เมกเลยเหรอครับเนี่ย แสดงว่าเนื้อเรื่องรายละเอียดก็น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเยอะอยู่นะครับ โอเค ไปกันต่อครับผม อันนี้น่าจะเป็นตั๋วกาชาฟรีอีกเหมือนเดิมนะครับ แม่เสียดายเนาะเราสุ่มหาน้องลิลี่ไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ได้รอบการันตีนี่คือไม่มีโอกาสได้เลยนะครับผม เน็ตผมไม่ค่อยเสถียรอีกแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเป็น stage ที่ 3 นะครับ ก็ปล่อย auto แบบสบายๆนะครับ ยังไม่มีอะไรยากนะครับผม ผมจะทำตัวไหนเป็นทีมหลักดีนะครับ ที่ผมคิดอยู่ตอนเนี้ยผมอยากจะทำ3มืด2แสงนะครับผม 3มืดก็เป็นแท้งคาโอรุนะครับ แล้วก็เป็นมืดอีก2ตัวก็จะเป็นตัวที่อยู่ในกิจกรรม Head Hunting แล้วก็ตัวธาตุมืดที่ผมใช้อยู่ชาวาเลียเนี่ยนะครับผม ส่วนธาตุแสงอีก2ตัวผมเล็งมิลานิคัสกับลิลี่นะครับ เพราะว่า2ตัวเนี้ยมีโอกาสทำให้ติดสถานะ stun ถึง 50% เลยนะครับผม ก็เลยยังลังเลอยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ stage ที่ 4 แล้วนะครับ ผมยังไม่เคยลองใช้ตัวละครคาโอรุเป็นตัวแท้งเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันถึกขนาดไหนนะครับ ส่วนมากก็ใช้เป็นแต่ตัวละครอาเกต้าตัวนี้เนาะ ซึ่งอาเกต้าเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าพอเลือดมันเหลือต่ำกว่า 30% เนี่ย มันจะเป็นอมตะเป็นระยะเวลา 7 วินาทีนะครับผม เดี๋ยวผมต้องลองไปดูก่อนว่าคาโอรุเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างในสายแท้งนะครับ ถ้าสมมุติมัน work เนี่ยก็ว่าจะทำ3มืด2แสงนะครับผม โอเค อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ก็จัดตู้ จัดตั๋วสุ่มกาชาฟรีกันไปนะครับ อะไรเนี่ย อเล็กซานดาตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ มีโอกาสที่จะอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับผม น่ารักอยู่เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่ามือจะออกเป็นแนวกรงเล็บนะครับผม โอเค ต่อไปเป็น stage ที่ 5 นะครับผม ไปกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่อยากดูแบบยาวๆก็สามารถกดกด skip ผ่านไปได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็รู้สึกอิ่มตัวกับการทำช่องมากๆเลยนะครับ ไม่รู้จะทำคลิปทำเกมอะไรดีนะครับผมก็เลยเน้นเป็นเกมที่ผมเล่นเป็นหลักละกันนะครับ โอ้ ตอนนี้ยังอยู่ stage แรกๆนะครับ ใช้ skill เดียวก็ผ่านแล้วนะครับผม โอ้แต่เราลองมาคิดดูนะครับ มันมีกิจกรรมให้เราลง spin-off 300 รอบ โอ้โห ถ้ารอบละ 30 พลังงานนี่ โอ้โห ใช้พลังงานเยอะมากนะครับน่ะ แจกตั๋วสุ่มกาชาฟรี 10 ใบ แต่แลกกับพลังงานจำนวนเยอะเลยนะครับ ต้องลองดูนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับผม สมมุติว่าเราใช้ 100 เพชรซื้อพลังงานเราลง spin-off ได้แค่ 3 รอบนะครับ 1,000 เพชรลงได้ 30 รอบ 10,000 เพชรเลยนะครับ ถึงจะลงได้ครบ 300 รอบอะ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปดูใน ID ก่อนนะครับ ว่าในกระเป๋าเนี่ยมันมีพลังงานที่ยังไม่กดใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าใจก็อยากได้นะครับ ตั๋วฟรีตั้ง 10 ใบเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเราเล่น 300 รอบเนี่ย เราสามารถมาเก็บตัวละครกันได้แบบเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับอเล็กซานดราโอเค ได้มาอีก 2 ใบนะครับผม ผมว่ามีโอกาสนะที่ผมจะสุ่มเพิ่มอีกประมาณ 5 multi นะครับ เพราะว่าถ้าเราสุ่มเพิ่ม 5 multi หรือ 50 ครั้งเนี่ย เราก็จะได้ตั๋วฟรีคืนมาอีก 5 ใบนะครับผม ก็น่าสนใจนะครับ ตัวหน้าตู้ไม่ออกเลยนะครับ คลิปที่แล้วอ่ะก็เลยแบบคาใจนะครับ <laughs> พูดง่ายๆนะครับ เจ็บแล้วไม่จำนะครับผม โอเค ตอนนี้อยู่ที่ stage ที่ 7 นะครับ สบายๆเกมนี้รู้สึกว่าในไทยก็คนเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากก็จะไปเล่น Illusion Connect กันเนาะ เพราะว่าระบบตัวเกมมันเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าอย่างเกม Goddeskiss OVE เนี่ย มันยังเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ global เนาะ บางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบเล่นแบบภาษาอังกฤษกันนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตจะมีภาษาไทยอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับ ผมก็คงเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะส่วนตัวก็ชอบอยู่นะครับผม อันนี้ผมเหลือใบเดียว อันนี้เหลืออยู่ 2 ใบ โอ้โห อย่างนี้จะพอครบ 300 รอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองไปคำนวณก่อนเนาะ แต่พูดถึงถ้าเราเอาเพชรไปลงทุนกับการซื้อพลังงานมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะได้ตัวละคร 6 ดาวหลายตัวเลยนะครับเนี่ย ถ้าลงครบ 300 รอบอะ <laughs> โอเค ตอนนี้อยู่ที่ stage ที่ 8 นะครับ สำหรับตู้กาชาก่อนหน้านี้ที่ถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยเวลาเราสุ่มกาชาหรือว่าเวลาเราทำการฟิวชั่นตัวละครเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ตัวละครที่อยู่ในตู้กาชาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นตัวละครมามิอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสสุ่มหรือว่าฟิวชั่นได้นะครับผมเสียดายนะครับรู้งี้ไม่น่าเอา 12,000 เพชรไปหาน้องมามิเลยนะครับเอาไปซื้อพลังงานน่าจะดีกว่านะครับผม พูดแล้วก็ยังช้ำใจไม่หายนะครับ แต่สำหรับตู้กาชาฮัลโลวีนที่เพิ่งออกไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีโอกาสสุ่มหรือว่ามีโอกาสทำการฟิวชั่นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหน้าตู้มันเขียนว่าเป็นตู้กาชาแบบ limited นะครับผม ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้เข้าสู่ stage ที่ 9 แล้วนะครับผมมีทั้งหมด 17 stage ก็เหลืออีก 8 stage นะครับ อย่างกิจกรรมของรอบที่แล้วนะครับน้องเนิร์ดมิเนโรอ่ะ stage ที่ 15 stage สุดท้ายผมก็ไม่ไหวนะครับผม น่าจะต้องทำทีมเป็น 6 ดาวแล้วแหละผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเกมมันเปิดมาเป็นเดือนแล้วอ่ะก็ควรจะมีตัวละครที่เป็นระดับ 6 ดาวสัก 1 ทีมนะครับผม ตอนเนี้ยวัตถุดิบของผมเนี่ยสามารถทำเป็น 6 ดาวได้ 1 ตัวแล้วนะครับแต่ว่า 1 ทีมมันต้องใช้ตั้ง 5 ตัวเนาะ ก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เล่นกันยาวๆนะครับสำหรับเกมนี้ใครเล่นอยู่แล้วยังไม่มีกิลเนี่ยสามารถมาเข้ากิลได้นะครับผมชื่อกิลว่าอีเนเกนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็คัดคนออกอย่างเดียวนะครับไม่มีคนเข้ามาเพิ่มเลย โอเคต่อไปเป็น stage ที่ 10 แล้วนะครับผม ตอนนี้ตัวละครในทีมที่ผมใช้งานนะครับใส่อุปกรณ์เป็นเซตธาตุกันแทบทุกตัวแล้วนะครับผมยกเว้นตัวละครธาตุลมนะครับที่ผมยังไม่สามารถไปฟาร์มอุปกรณ์ระดับ SSR ได้เนาะ ก็เดี๋ยวลองทำเป็น 6 ดาวดูก่อนนะครับอาจจะไปฟาร์มเพิ่มได้แต่ถ้าเป็นตัวละครธาตุแสงธาตุมืดธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ยผมสามารถฟาร์มอุปกรณ์ระดับ SSR ได้ครบแล้วนะครับ ตั๋วกาชาฟรีนะครับผมไปกันเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็ stage ที่ 11 แล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีอัปเดตระบบอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มบ้างเนาะ ตอนนี้ที่รอก็จะเป็นระบบ World Boss นะครับยังไม่อัปเดตเข้ามาสักทีนะครับผม ก็เรื่อยๆนะครับถึง stage ที่ 11 ละเหลืออีก 6 stage นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปถึง stage ที่ 17 หรือเปล่านะครับผม ผมว่า 6 ดาวที่ผมควรจะทำตัวแรกอ่ะน่าจะเป็นตัวแท้งเนาะถ้าเป็นตัวแท้งก็น่าจะต้องเป็นน้องคาโอรุนะครับเพราะว่า อยากจะทำ3มืด2แสงมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวลอง วางแผนดูอีกทีก่อนนะครับ <laughs> โอเคเข้าสู่ stage ที่ 12 กันแล้วนะครับ ก็ยังง่ายๆนะครับผมยังไม่ยากอะไรเนาะ รู้สึกว่าผมจัดตำแหน่งผิดหรือเปล่าครับเนี่ยเอาตัวแท้งไปยืนตำแหน่งที่2นะครับ <laughs> เอาตัวเวทไปยืนหน้าสุดเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องมีการสลับตำแหน่งใหม่แล้วนะครับ สำหรับตัวละครน้องเนิร์ดมิเนโรเนี่ยก็เป็นตัวละครสายฮิลสีดาวแท้เนาะแต่ผมก็ยังไม่เคยลองเอามาใช้งานเลยนะครับหลักๆก็ยังใช้เป็นตัวละครน้องโซเฟียเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค ก็ รับตั๋วกาชาฟรีกันไปนะครับผมเรา skip ผ่านอย่างเดียวเนาะเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวต้องมีการ สลับตำแหน่งสักหน่อยครับผม <laughs> พลังงานไม่พอแล้วนะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ 36M นะครับผมเหมือนจะเยอะนะแต่ถ้าเอาไป up skill ตัวละครให้เป็นเลเวล 60 เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าจะพอหรือเปล่านะครับผม โอเคชั้นที่ 13 นะครับ stage 13 ก็ ยังเรื่อยๆนะครับผมยังไม่ถือว่ามีอะไรยากนะครับ โอ้ฮิวทิ้ง 120,000 นะครับผม โอเคสบายๆ โอเคครับรับตั๋วกาชาฟรีกันก่อน อ๋อยังนะครับผมอันนี้เป็น stage 14 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 3-4 stage ก็ครบแล้วนะครับผม stage ที่ 14 ยังไงเอ่ย ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม สำหรับตัวละครมิลานิคัสกับตัวละครลิลี่ผมแนะนำนะว่าถ้าใครเพิ่งมาเล่นใหม่หรือว่ามีตั๋วอยู่เนี่ยควรจะสุ่มมาให้ได้นะครับผมโดยเฉพาะน้องลิลี่เนี่ย มันยังเป็นตู้กาชาล่าสุดนะครับเพราะยังไงก็มีโอกาสสุ่มหาได้อยู่นะครับ ส่วนตัวละครมิลานิคัสเนี่ยมันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงได้กันเนาะ สองตัวเนี้ยมีความสามารถในการทำให้ศัตรูติดสถานะสตันสูงสุดนะครับถึง 50% เลยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปล่าบอสมากๆเนาะ พวก dungeon ที่เราเอาไว้ฟาร์มอุปกรณ์ SSR อะไรพวกนี้นะครับ โอ้ ของรางวัลในกิจกรรมรอบนี้นะครับ มีตั๋วตัวละครระดับ 2 ดาวด้วยนะครับผมเอ้ย อันนี้ดีนะครับ นอกจากได้เงินยังได้ตั๋วตัวละครด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลยนะครับผม อย่างนี้ถ้าเราทำกิจกรรมให้ครบ 300 รอบเนี่ย น่าจะได้ตั๋ว 2 ดาวมาเยอะนะครับ ซึ่งก็จะได้เอาไปเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครอื่นๆเป็น 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาวเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ stage 15 นะครับผม Challenge Fateful Encounter Easy นะครับ แสดงว่า stage 16 ก็น่าจะเป็นสักระดับ normal เนาะ พอ 17 ก็น่าจะเป็นระดับ hard นะครับ จะสามารถลงชั้นที่ 17 ได้หรือเปล่านะครับ โอ้ skill สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นนะครับผม Muniel <laughs> สังเกตนะครับ Muniel กับอาเกต้าถือหอกเหมือนกันเลยนะครับผม <laughs> โอเค stage 15 ก็ผ่านไปแบบไม่ยากเย็นอะไรนะครับ ไปกันที่ stage 16 ต่อนะครับผม โอ้ stage 16 มีโอกาสได้ตั๋วสุ่มตัวละครระดับ 3 ดาวด้วยนะครับ เฮ้ย กิจกรรมรอบนี้ผมว่า The Best เลยนะครับเนี่ย มีโอกาสได้ทั้งตั๋ว 2 ดาวแล้วก็ 3 ดาวเลยนะครับ รู้สึกว่าระบบ spin-off รอบนี้เนี่ย น่าจะดีที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยเนาะ รอบแรกเนี่ยเป็นของคาโอรุนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นพวกช่อดอกไม้ที่ใช้ในการเพิ่มค่าความสนิทสนมตัวละครเนาะ รอบที่ 2 เป็นของน้องเนิร์ดมิเนโรนะครับ ก็มีแต่เหรียญทองอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ารอบนี้รอบที่ 3 นะครับ เป็นของตัวละครน้อง Muniel นะครับ นอกจากได้เหรียญทองแล้วเนี่ย ยังได้ตั๋วสุ่มตัวละครอีกนะครับผม เฮ้ยดีมากๆเลยนะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้ชั้นที่ 16 ก็ยังไม่ยากอะไรนะครับ แต่ชั้นที่ 17 เนี่ยแหละครับผม น่าจะเป็นของจริงแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นระดับ normal นะครับผม ได้ตั๋วไหมเอ่ย ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นชั้นที่ 17 แล้วนะครับผม stage 17 เป็นระดับ hard แล้วนะครับ เลเวลที่แนะนำ33 ก็น่าจะไหวนะ ชั้น 17 นี่ไม่มีตัวละคร ไม่มีตั๋วสุ่ม 2 ดาวนะครับ เป็นตั๋วสุ่ม 3 ดาวอย่างเดียวเนาะ ก็ดีนะครับผม ตัว 3 ดาวก็สามารถเอาไปเป็นวัตถุดิบขึ้น 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่รู้สึกว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับชั้นที่ 17 ในระบบ spin-off รอบนี้เนาะ น่าจะพอไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดู wave ต่อไป wave ที่ 2 เนี่ย จะเอาบอสลงหรือเปล่านะครับ โอ้ ก็พอไหวอยู่นะครับผม ยังไม่ถึงกับโหดจนเกินไปนะครับ ไม่เหมือนของน้องคาโอรุในรอบที่แล้วนะครับ นี่นะครับผมน้องโซเฟียเราก็ยังฮิวทันอยู่นะครับ โอเค ค่อยๆจัดการลูกน้อง นี่ครับผม จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ มิลานิคัสเนี่ย ทำให้ติด stun นะครับ ไม่เว้นแม้แต่บอสนะครับผม รู้สึกว่าจะติด stun ประมาณ 6-7 วิเลยนะครับ โอเค stage ที่ 17 ก็ ผ่านกันไปแบบชิวๆนะครับผม แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าผมเอาตัวละครเด็กมาฟาร์มเนี่ย จะฟาร์ม stage ที่ 17 ไหวหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูของรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ stage ที่ 17 ได้เป็นตั๋ว 3 ดาว stage ที่ 16 stage ที่ 16 ยังมีโอกาสได้ตั๋ว 2 ดาวอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับกิจกรรมรอบนี้เนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าแจกตั๋วฟรีประมาณกี่ใบ ตอนแรกผมมีตั๋วฟรีอยู่ประมาณ 39 ใช่ไหมอ๋อ ก็แจกเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ประมาณ 10 ใบนะครับผม โอเค งั้นก็มีโอกาสที่ผมจะมาสุ่มตู้น้องลิลี่รอบที่ 2 นะครับ ประมาณ 5 multi เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำคลิปมาให้ชมกันอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมระบบ spin-off เป็นรอบของตัวละครน้อง Muniel นะครับผม ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ง่ายกว่า spin-off รอบที่แล้วเยอะเลยนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อไปครับ